หนึ่งนาทีกับกปถ.
เกียร์ออโต้ที่คอยอำนวยความสะดวกในการขับรถ สร้างความสบายให้กับการใช้งาน โดยเฉพาะการขับขึ้นลงเข้าออก หรือถอยจอดในอาคารจอดรถ ในการขับรถเข้าอาคารที่จอดรถทุกครั้ง ควรมีสมาธิก่อนการเคลื่อนตัวรถ เปิดไฟหน้าทุกครั้ง แม้ภายในอาคารจะมีไฟส่องสว่าง แต่แสงไฟในตัวอาคารไม่มากพอที่จะทำให้มองเห็นได้ทั่วถึง ไม่ควรใช้คันเร่งมากจนเกินไปบนอาคารที่จอดรถ เนื่องจากพื้นที่อันคับแคบอาจทำให้เกิดอันตรายได้ หากพบว่าทางขึ้นอาคารเป็นทางเนินสูงชัน ระหว่างที่รอการเคลื่อนตัว หากคาอยู่บนทางลาดชัน ห้ามเลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่ง P แต่ให้ใช้เท้าเหยียบเบรกเอาไว้ จนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ให้ยกเท้าออกจากเบรก แล้วกดคันเร่งเบาๆ เมื่อขับบนทางราบในอาคาร ให้ยกเท้าออกจากแป้นเบรกทีละนิด รถก็จะเคลื่อนตัวทันที ห้ามขับจี้ติดท้ายรถคันข้างหน้า และควรทิ้งระยะห่างอย่างปลอดภัยครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม